จะไปดูคอนเสิร์ตอะไรจะไปดูใครนะว่าเป็นเมนใครพี่เจนนี่หรือพี่ลิซ่าหรือพี่จีซูหรือพี่โรเซ่อ่ะเลือก อุ้ยเลือกพี่ลิซ่าเหรอคะ รถติดมากเลยจะทันไหม ฉี่ด้วย
รถติดมาก
หิวเหรอ
มาก
เขามีลูกชิ้นยืนกินที่พี่ลิซ่าชอบ ร้อนจัง
ร้อนมากจริง
ร้อนเหรอ
ร้อนมาก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ VowNueng and
ครู
ทำอะไร จะไปดูคอนเสิร์ตเหรอ จะไปดูคอนเสิร์ตอะไรจะไปดูใครดูพี่เจนนี่ไหม หรือดูพี่ลิซ่าดีนะว่าเป็นเมนใครพี่เจนนี่หรือพี่ลิซ่า หรือพี่จีซูหรือพี่โรเซ่อ่ะเลือก อุ้ยเลือกพี่ลิซ่าเหรอคะว่าจะไปดูเหรอ รอดูหน้างานกันแล้วกันนะวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปดูคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตอะไรลูก คอนเสิร์ต Blackpink in your area World Tour นะคะ ในปีนี้ของพี่ๆ Blackpink ทั้ง 4 สาวนะคะ ซึ่งอันนี้คือเพิ่งแปลงโฉมจากการที่เพิ่งลงเครื่องจากสปป.ลาว แล้วก็บึ่งมาที่คอนเสิร์ตเลย อู้ไหนอะลูกอู้ จากประสบการณ์ ดู Blackpink ล่าสุดคือโดนโกง บัตรคอนเสิร์ตไปสักเท่าไหร่นะพี่หนึ่ง 40,000 30,000ก็เสียใจมากเลยอะแต่ตอนนี้เราจะไม่โดนโกงแล้วอย่างแน่นอน จะพาทุกคนไปดูกันว่าบรรยากาศที่งานเป็นยังไง แล้ววันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะจ๊ะ ตอนนี้อย่างแรกเลยก็คือรถติดมาก แล้วตอนต้นปีที่ Blackpink มาไม่ได้ไปดูเพราะว่าท้องน้องนวาแล้วคลอดน้องนวาเฮ้ยวนา
คลอด
คลอดวนา
วันคลอดก็คือวันคอนเสิร์ต
ใช่วันคลอดก็คือวันช่วงคอนเสิร์ตเลย คือคลอดแล้วก็คอนเสิร์ตวันถัดไปก็แบบ ไม่ได้ไปดูกับเขานะคะ แต่วันนี้ก็พร้อมมากปั๊มนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบนี้เขาก็จัดที่ราชมังคลา เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ แล้วก็อะไรที่ถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ได้ก็จะถ่ายมาให้นะครับเขาวันนี้เป็นยังไง
นี่ Blackpink เลย
อ๋อ
นี่ Blackpink นี่
อันนั้นไวพิง
นะ คนนี้ White Pink
พี่หนึ่งรอบนี้เราจะโดนโกงไหม
ไม่โดน นี่บัตรอยู่นี่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ไทยทิเก็ตเมเจอร์เลย
อันนี้ไม่โดนแล้วนะ ตื่นเต้นนะ รถติดมากเลยจะทันไหม ฉี่ด้วยอ่ะ
รถติดมาก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ
มาขอได้ไหมหมาจะไปดูคอนเสิร์ตแล้วนะหมาจะทำอย่างนี้เปิดให้ด้วยหมาจะทำอย่างนี้ Blackpink in your area โอเคไหม แล้วมารับมาด้วยนะ บ๊ายบายจุ๊บๆขอบคุณครับ
มาม่าอยากนั่นไปด้วย
อยากไปด้วยเหรอ แต่ว่าเด็กเข้าไม่ได้มาไปถ่ายคลิปมาให้ดูได้ไหม
ได้
ขอบคุณนะคะมาไปดูก่อนนะจุ๊บมาหน่อย
เย้ตอนนี้อยู่ข้างหน้านะครับที่จะเข้าเนาะ
ละ พ็อปเราพร้อมนะคะ เราไปได้พัดลมจากข้างหน้ามาคนมาขายเยอะมากแล้วพี่เน่งก็มีอะไรทำไมพี่เน่งอยากได้สีชมพูอ่ะ
BLACKPINK ไง
อ๋อแล้วก็อันนี้ก็พร้อมนะคะพร้อมแล้วคนเยอะมากแต่ว่าหิวมากก็เลยจะมาแอบกินมีตรงโซนอาหารตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะกินอะไรก่อนเข้าไปในงาน อะไรจ๊ะ
ลูกชิ้นยืนกินครับ
หิวเหรอ
หิวมาก
เขามีลูกชิ้นยืนกินที่พี่ลิซ่าชอบ นี่ แล้วหนึ่งซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
หนูอ่ะ
ว้าว ซื้อแบบนี้ก็ซื้ออะไร
BLACKPINK
มาถึงก็ชมพูเลย ร้อนจัง
ร้อนมากจริง
ร้อนมาแล้ว
วันนี้เป็นอีกวันที่ complete ชีวิตมากๆ ตอนโชว์มีตอนที่เจนนี่อะไรไม่รู้เข้าตา แต่เขาก็ go on เต้นต่อแบบโปรสุดๆ ลิซ่าบอกว่ากลับมาบ้านเกิดเหมือนได้ชาร์จพลัง
อยากจะบอกว่าดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาเปิด encore ที่เมืองไทยเป็นที่แรกนะคะ
ตอนโชว์เริ่มครั้งแรกวาวบอกเลยว่าวาวน้ำตาไหลเลยอ่ะ น่าจะเป็นเพราะนึกถึงตอนโกงบัตรคอนเสิร์ต เอ้ย ไม่ใช่ รู้สึกเห็นตัวเป็นครั้งแรกอีกครั้งของทุกๆคน เรารู้สึกแบบเขาเก่ง เขาสุดยอดเลยอ่ะ ดีใจกับ BLACKPINK มากๆค่ะ
ขอเสียงหน่อยค่
<laughs> Thailand is such a special place to perform at, and I feel like I'm happy that all of you are.
การดูคอนไม่ได้แค่สนุก แต่ได้แรงบันดาลใจกลับบ้านไปด้วยค่ะ เพราะว่าการที่ได้ดูความสำเร็จของคนที่เราชื่นชอบและภูมิใจไปกับเขา มันรู้สึกฟูมากๆ วาวชอบมากในการเสพงานระดับโลกแบบนี้ ทำให้เรามีไอเดียในการที่ไปทำงานของเราต่อไป แล้วก็พัฒนางานของเราต่อไป
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
จะไปออกกำลังกาย
จะไปออกกำลังกาย
เพราะว่าสี่สาวเขาหุ่นดีมากเลย หนูมีแรงบันดาลใจแล้วนะพี่หนึ่งนะ หนูไปออกกำลังกายพรุ่งนี้เช้าเลยจะไปวิ่ง
คอยดู
ดูเอลลิซ่าคือแวนอย่างนี้บูอย่างนี้เลยแล้วหนูอ่ะหนูเป็นยังไงอ่ะ เป็นอย่างนี้อ่ะบุ๋มบุ๋มเลย
เดี๋ยวจะคอยดูเดี๋ยวจะคอยดู
พรุ่งนี้หนูจะไปออกกำลังกาย
ประชากรบิง เพียบเลย
และตอนกลับบ้านก็คือทรหดมากๆเช่นกัน เดินไปรถเป็นหลายกิโลเพราะรถติดขั้นสุด แต่ก็คุ้มเหนื่อยมากๆค่ะ
โอ้
แล้วดูนั่งท่าอะไรของคุณอ่ะ
เปิดดีเปิดเปิดเปิด
เนี่ยเตรียมหลบแบบเนี้ยตั้งหลายรอบไม่มาที จนแม่บอกโอ๊ยเดี๋ยวหายใจไม่ออกก่อน
เรามาม่า
จะจ้าเอ๋
แต่มาเจอแล้ว ก็อยู่ดีเลยนี่ไง
I bring the pain like.